สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าลองท้ารวยกับดิฉันสรัญณฐาหัตถศิลหาค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาพบกับอิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะจอยแอนคอยเราก็มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ โดยเฉพาะวันนี้ค่ะสำหรับคุณแม่บ้านท่านใดนะคะที่มีลูกหลานนะคะ แล้วก็ในยามเช้าเนี่ยลูกหลานจะต้องไปโรงเรียนเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญมากค่ะ วันนี้ค่ะจอยแอนคอยของเรานะคะ เรามีอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้น แล้วก็มียี่ห้ออะไรนั้น เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญกันเลยดีกว่าค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณสมชายบุญชื่น และก็คุณณรงค์สิริสินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ วันนี้เห็นว่าวันนี้เรามาในเรื่องของหมวดหมู่ในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมคะ เห็นบอกว่ามื้อเช้าเนี่ยก็เป็นมื้อที่จำเป็นเหมือนกัน ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ในวันนี้เนี่ยอยากจะให้แนะนำกับคุณผู้ชมเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ที่นำมาในวันนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วก็เรามีกันมามีอะไรกันมาบ้างวันนี้ค่ะ เริ่มที่ใครก่อนดีคะ
ครับ ก็ <coughs> จะแนะนำผลิตภัณฑ์สองชนิดนะ
ค่ะ
ชนิดแรกก็คือโจ๊ก
ค่ะ
เป็นโจ๊กสุขภาพ
ค่ะ
ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งก็คือสาหร่าย ก็เป็นสาหร่าย
อืม อันนี้อยู่ในกลุ่มของ
สุขภาพเช่นเดียวกัน
N2N ทั้ง2ตัวเลย
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าไอ้คำว่าเป็นกึ่งสำเร็จรูปเนี่ย ปกติในแฝงทั่วๆไปเนี่ยคำว่าสุขภาพเนี่ยมันอาจจะมาไม่เต็ม 100% แต่ของเราเนี่ยเต็ม 100% เลยไหมคะในเรื่องของคุณประโยชน์ แล้วก็ในสำหรับผู้ที่มีความรักสุขภาพ
ครับ ก็อยากจะเท้าความเบื้องต้นก่อนถึงที่มาของตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเราเป็นผู้ผลิตผลิตภัณฑ์จากข้าวเนี่ยมาได้เกือบ 20 ปีแล้ว
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้ใช้เทคโนโลยีและก็วิธีการ
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ได้คำว่าสุขภาพ ซึ่งเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยมีหลายเทคโนโลยี
ค่ะ
ในขณะที่เป็นส่วนของวัตถุดิบก็ดี ในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือ
ค่ะ ค่ะ
ที่เราใช้ทำ
ค่ะ
การที่จะให้ได้ คำว่าสุขภาพเนี่ยมันจะต้องมาจากตัววัตถุดิบ
อืม
มาจากกรรมวิธีการผลิต
ค่ะ
แล้วก็จุดประสงค์หรือเป้าหมายในการที่จะเอาไปใช้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรา กำลังอยากจะใช้คำว่าสุขภาพ
ค่ะ
คำว่าสุขภาพเนี่ยมันอาจจะเริ่มต้นมาที่ ประสบการณ์จากการที่เราทำ โจ๊ก แล้วก็ส่งออกไป
อืม ค่ะ
ในหลายๆที่ในขณะนี้
คือปกติเดิมทีเนี่ยทำเป็นสำเร็จรูปอยู่แล้ว
ครับแต่ว่า
ค่ะ
วัตถุดิบที่เรานำมาใช้แตกต่างกัน
ค่ะ
พอเราจะใช้คำว่าสุขภาพเนี่ยมันต้องมีแหล่งที่มาของวัตถุดิบ
อืมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการคัดสรรก็ดีนะคะเพราะว่าต้องบอกว่าพอมาอยู่ในบรรจุในหีบห่อนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะมองว่าเอ๊ะแล้วมันจะคงอยู่ไว้ด้วยคุณภาพได้ยังไง
ครับ เอาที่มาก่อนกันแล้วกันฮะ
อา
เราใช้ข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
เกรดออร์แกนิก
อันนี้เราพูดกันถึงตัวโจ๊กก่อนเนาะ
ตัวโจ๊กฮะตัวโจ๊กนี่
อา
เกรดออร์แกนิกนี่ในประเทศไทยเราผลิต ข้าวได้ประมาณถ้าเป็นข้าวหอมมะลิประมาณ 3 ล้านกว่าตัน
ค่ะ อืม
ถึง 5 ล้านตัน แต่เราผลิตเฉพาะข้าวที่จะเป็นเกรดอินทรีย์ได้จริงๆ ไม่เกิน 20,000 ตัน
อืม
ส่วนใหญ่ถามว่าข้าวอินทรีย์ไปไหน
ค่ะ
ส่งออกหมดเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเกรดที่เราเอาข้าวหอมมะลิอินทรีย์
ค่ะ
มันเป็นเกรดซึ่ง เขาจะต้องผ่านการรับรองโดยที่ ใช้ที่ดินที่ปราศจากการใช้สารเคมี
อืม
ต้องกระตุ้นให้เกิดความอุดมสมบูรณ์จากการที่หล่อเลี้ยง
คือ ในเรื่องของมาตรฐานในการเพาะปลูกเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ fix ใช่ไหมคะคือเขาค่อนข้างที่จะเข้มงวดใช่ไหม
มีสองส่วนครับ ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เราบอกว่าข้าวที่ดีควรจะปลอดสารพิษ
อืม
อันนั้นเกรดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ยังไม่ถึงขั้นเกรดอินทรีย์ ถ้าเกรดอินทรีย์จริงๆเนี่ยจะต้องมีใบ
อ๋อ
certify
อืม
มีคนที่จะมารับรองเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยของคุณนี่ปลอดจริงๆ
ค่ะ โอ
ดังนั้นเนี่ย้ที่ผมใช้คำพูดว่าประเทศไทยเรา3 ล้าน 4 ล้านตัน แต่มีข้าวเกรดอินทรีย์จริงๆแค่ 20,000 กว่าตัน
ตายแล้วอันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะคำว่าจริงๆปลอดสารพิษมันยังมีเหนือกว่านั้นอีก
มีเหนือกว่านั้นเพราะว่าเขาใช้คำว่า
อืม
Certified Organic
ค่ะ
คำว่า Certified Organic หมายถึงว่าจะต้องมีหน่วยงานรับรอง ว่าขณะนี้สามารถขายในยุโรปได้
ค่ะ
ขายได้ในอเมริกาได้
อืม
หรือ ขายในประเทศไทยแต่ความมั่นใจในเรื่องของการ เพาะปลูก
ค่ะ
แล้วก็การควบคุมเพื่อไม่ให้ต้องใช้ ทั้งเคมีนะฮะ
อืม
ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
แล้วก็สิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นอยู่ใน ท้องนา
ค่ะในดิน
ในดิน
อืม
ในดินจะมีไส้เดือน
ค่ะ
ในดินเวลามีน้ำท่วมจะมีปลา
ค่ะ
พอ ข้าวเติบโตขึ้นมาเติบโตก็จะมีกบ
อืม
ไอ้ของพวกนี้ก็คือวัฏจักรของสิ่งมีชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ข้าวที่เราได้ก็คงไม่ใช่ข้าวเหมือนกับที่เราบริโภคได้ตามท้องตลาดทั่วไป
ไม่ใช่ข้าวที่บริโภคอยู่ทุกวันนี้นะ
ใช่ครับ
ไอ้ที่เราไปซื้อแพงๆตามห้างสรรพสินค้าหรืออะไรอันนี้ดีกว่านั้น
เราต้องมี
Certificate อ๋อ
Certified Organic
กลุ่มคนที่ certify นะครับอย่างเช่นเราไปห้างแล้วก็เขียนว่าผักปลอดสารพิษ
ค่ะ อา
ในผักปลอดสารพิษเราก็ไม่เห็นในรูปแพ็กเกจของเขานะครับว่า
ค่ะ
ใครเป็นคนรับรองว่าปลอดสารพิษครับ
ไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะปกติก็ซื้อดูกันแล้วก็
จะเขียนว่าปลอดสารพิษอันที่หนึ่งคือไม่มีคนรับรอง
นะ อืม ค่ะ
อันที่สอง ของประเทศไทยรับรองก็จะมีออร์แกนิกของประเทศไทย
อืม อืม
จะมีอีกส่วนหนึ่งคราวนี้ถ้าจะส่งออก
ค่ะ
คราวนี้ส่งไปที่ยุโรป
อืม
ก็ต้องเป็น คนรับรองของฝั่งทางยุโรป
อ
จะส่งไปือเมริกาก็ต้องเป็นคนรับรองของทางฝั่งอเมริกา
ม คือมันก็ต้องด้วยกันนะทั้งประเทศที่เป็นปลายทางจุดมุ่งหมายรวมถึงประเทศที่เป็นต้นทางด้วย
ถูก ครับ
ก็ต้องมีการรับรองของทั้งสองประเทศเหมือนกัน
ซึ่งบริษัทเราเนี่ยเราเลือกสินค้าวัตถุดิบที่รับรองจากฝั่งยุโรปและฝั่งอเมริกา
ค่ะ
ไม่ใช่ทางฝั่งในเมืองไทยเท่านั้น
อืม ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เรามาเข้ากันสู่ในเรื่องของขั้นตอนแล้วก็กระบวนการการผลิตบ้างดีกว่า
โอ้โหตรงนี้สำคัญมากเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
หลายครั้งเราทานโจ๊ก
ค่ะ
ถ้าเกิดโจ๊กส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นมาจาก อาจจะเรียกว่าปลายข้าว
อืม
ซึ่งปลายข้าวเนี่ยปกติเราอาจจะไม่เห็นอยู่แล้ว มันก็ต้องเอาไปใช้ในกิจกรรมของการทำเป็นอาหารสัตว์หรืออะไรต่างๆ
อืมเป็นเศษใช่ไหมคะ
แต่นี่ โจ๊กของเราเริ่มต้นมาจากข้าวต้น
อ๋อ
เกรดคัดพิเศษแบบ
อืม
Certified Organic
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันสิ่งที่เรากังวลหรืออยากจะมอบให้กับผู้บริโภคก็คือ
ค่ะ
1. คุณค่า
อืม
2. ความอร่อยความหอม
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าข้าวหอมมะลิขึ้นชื่อว่าหอมเนี่ยมันจะต้องหอมแล้วก็สัมผัสได้
ค่ะ
ถ้าเกิดเราใช้ปลายข้าวไอการที่จะสัมผัสตัว ความหอมมันก็หายไป แล้วก็เทคโนโลยีที่การใช้เนี่ยเราใช้อุณหภูมิต่
อืม
ำอุณหภูมิต่ำหมายถึงว่าโอกาสที่จะสงวนความหอมของข้าวไว้
ค่ะ ค่ะ
ได้สูงกว่า แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเกิดผ่าน อุณหภูมิสูงคุณค่าอาหารก็จะลดลง
ค่ะ
แต่ สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นเราต้องการให้ โจ๊กนี้เป็นโจ๊กสุขภาพ ดังนั้นสิ่งที่เราคำนึงและให้ความสำคัญมากๆก็คือว่า 1. ต้องนุ่ม ย่อยง่าย ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มประสิทธิภาพ
อืม
เราเริ่มต้นจากความสะอาด
ค่ะ
โดย วัตถุดิบ
ค่ะ
ออร์แกนิก แล้วเราให้ ความนุ่ม
ค่ะ
ความหอม
ค่ะ
ความอร่อย
ค่ะ
บวกกับ ร่างกายนำไปใช้ประโยชน์ได้ง่าย โดยเทคโนโลยีใหม่ที่มันมีการตั
อืม อืม
ดเฉือน แล้วก็ ไอ้ช่วงของการตัดเฉือนเนี่ยทำให้มันนุ่มนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเรามีการคัดแยกเอาแกนที่ย่อยยากเนี่ยนะ
อืม
ออกไป
อ๋อ
ดังนั้น จากเราเริ่มต้นข้าวจำนวน ยกตัวอย่างว่า 1 ตัน
ค่ะ
สิ่งที่เราคัดเอามาได้เพื่อจะเป็นโจ๊กเพื่อสุขภาพเนี่ย
เหลือกี่ตันคะ
เหลือแค่ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ครับ
เพราะว่าเราคัดเน้นๆเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
อย่างข้าวหนึ่งเมล็ดนะครับอย่างบอกเทคโนโลยีการเฉือนเราเนี่ยจะค่อยๆเฉือนเป็นบางๆเพื่อทำให้รสเรานุ่ม
อือฮึ อืม
นะครับแล้วก็เฉือนไปเรื่อยๆจนแกนกลางเนี่ยถ้าเราเอาข้าวมามองดีๆเนี่ยแกนกลางมันจะค่อนข้าง ขุ่น
อืม
ตรงส่วนนั้นแหละครับที่ร่างกายย่อยยาก
มันจะเหมือนมีเป็น เหมือนมีเม็ดไตปลาอะไร
ใช
เม็ด่ไต
นั่นแหละครับ
เม็ดไตตรงนี้ร่างกายเราย่อยยาก
นะ อา ค่ะ
พอย่อยยากผลเป็นยังไงที่เราบอกกินข้าวแล้วอ้วนอ้วนอ้วนตรงจุดนี้เรามันย่อยไม่ได้
คือร่างกายนำไปดูดใช้ได้ไม่หมดก็จะสะสมอยู่ในร่างกายใช่ไหมคะ
ตรงนี้ผมขอ อธิบายเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าการเคี้ยวข้าวปกติเนี่ย
ค่ะค่ะ
โดยมาตรฐานเขาบอกว่าประมาณ15ครั้ง
ไม่เคยนับเลยหนูต้องกลับไปลองนับ <laughs> ค่ะ
ใช่ฮะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดน้ำย่อยเราไม่มีโอกาสสัมผัสกับตัวเนื้อแป้ง
ค่ะ
เขาจะไม่ย่อย เสร็จปุ๊บมันจะเคลื่อนตัวไปหมักที่ลำไส้ตอนท้ายเปลี่ยนไปเป็นไขมันแล้วค่อยดูดซับเข้าไปในร่างกาย
อ๋อ อื
ดังนั้นเนี่ยการที่ทำให้ข้าวแบบละเอียดมันจะมีโอกาสไปสัมผัสกับน้ำย่อยของเรา
ม คือทำให้มันบางแล้วก็นุ่มที่สุดว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็เอาจุดที่แข็งกลางๆที่
แล้วก็
เอาออก
ย่อยยากเอาออก
มันก็เลยเหลือครึ่งเดียวไงคะ
ใช่ไงครับ
ครับ <laughs> เข้าใจแล้วใช่ไหมว่า
<laughs> อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะว่าเราคัดเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์กับร่างกายจริงๆทีนี้ต้องถามนิดนึงว่าในเรื่องของรสชาติล่ะต้องบอกว่าในท้องตลาดทั่วไปเนี่ยมันมีโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ขายกันอยู่ทั่วไปเลยอันนั้นยอมรับว่าเคยรับประทานนะคะแต่ตรงนี้ยังไม่เคยลองยังตอบไม่ได้ว่าความแตกต่างเป็นยังไงทีนี้อยากจะถามกับทางด้านผู้ผลิตบ้างดีกว่าค่ะว่า รสชาติความแตกต่าง
สังเกตนิดนึงที่ ข้างซองเราจะใช้คำพูดว่า โจ๊กข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะฮะกึ่งสำเร็จรูป
ค่ะ เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูหน่อยค่ะ
นะฮะ และโจ๊กข้าวต้มนะฮะเราใช้คำว่าโจ๊กข้าวต้ม
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโชว์นะคะ นี่ นะคะ
การที่เป็นโจ๊กและข้าวต้มก็คือว่าหมายถึง
โจ๊กข้าวต้มหอมมะลิกึ่งสำเร็จรูปตรา N2N อันนี้ก็จะเป็นรสผัก
ตัวเนื้อข้าวเราสามารถทานในลักษณะ หากับอย่างอื่นที่เป็นข้าวต้ม
อืม
อย่างเช่นอาจจะเป็นไข่เจียวนะฮะอาจจะเป็นผักตุ๋นอาจจะเป็น
อืม ค่ะ
กุนเชียงหรืออาจจะเป็นปลาย่างหมูหยอง
หมูหยองอะไร ที่มัน
ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ
จะปะ
<coughs> เปลี่ยนแปลง
ค่ะ ค่ะ
ได้ตาม ความนิยมเพราะว่าเด็กมีอยู่จุดหนึ่งนะฮะคือ
ค่ะ
อาจจะเบื่อง่าย
อืม
ดังนั้น
ทานทุกวันนะ
ทานทุกวันเหมือนกันทุกวันเขาจะเบื่อ
เบื่อ ค่ะ
โอกาสที่เราจะเปลี่ยนสลับอาจจะใช้ผักตรงนี้ไข่ตุ๋นตรงนั้น
อา
ปลาแห้งตรงนี้
เอามา
หมูหยองตรงนั้น
ดัดแปลงเอา
มาดัดแปลงได้ตลอด
อืมและเห็นที่บอกว่าคนทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติก็สามารถทานได้ด้วย
ดังนั้น มีสูตรพิเศษสำหรับคนทานเจ
มีสูตรสำหรับคนเป็นเจด้วยแหมเอาละค่ะคุณผู้ชมคะพูดแล้วก็อยากจะลองทานแล้วนะคะสำหรับโจ๊ก
ใช่ครับ
End to End แต่ว่ายังไงช่วงนี้เราไปขอพักเบรกกันสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ